ขบวนกำลังเดินเข้าสู่ นะคะสนามในการร่วมพิธีเปิด วงโยธวาทิต โรงเรียน การแข่งขันกีฬาภายในประจำปี 2022 นะคะ แล้วก็ถือป้าย พานพุ่ม ก็ต่อด้วยสีเขียวนะคะ แล้วก็ต่อด้วยสีเขียวค่ะ ธงชาติไทย ก็ คณะสีเขียว เฮ้ย สีเขียวสีแรกนะคะ แล้วก็มาเป็นสีส้ม ฝั่งนู้นนะคะ นะ แล้วก็สีชมพู สีก็กำลังจะเริ่ม ก็จะมีแผ่นป้ายต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ต่อต้านยาเสพติด นี้นะคะ สวยงามมากค่ะ
ป้ายมันใหญ่
สีพระธาตุคำแก่นด้วยนะคะ ตามด้วยธงสีส้มนะคะธงสีแสด ฝั่งนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ พิงค์ชมพูค่ะ มีครูคณะคุณครูจัดแถวอยู่นะคะ แล้วก็มี มีการ ถือป้ายนะคะขบวน พาเหรด ของคณะคุณครู ชมพู ป้ายต่อไปนะคะ ก็จะไปขนข้าวต่อค่ะ ค่ะโอเคค่ะเจอกันใหม่นะคะ
เดินดีๆเดินดีๆลูก